เจ้าเกี่ยวเอาหรือเกี่ยวไหม สบายดีทุกคน นี่กะมื้อนี้สิลงเกี่ยวข้าวมื้อทำอิดเนาะทุกคน พ่อเพิ่นลงก่อนแหละ
อย่าเฮ็ด เกี่ยวสิหัก
เกี่ยวสิหัก ใส่เกิบโบกนะ มันมีน้ำ เอามาเด้อ เกี่ยวนะเด้อ เอาไปใส่นะ จักมื้อได้จังพาเกี่ยวข้าวมื้อนี้เนาะ
อ้าว บ่เห็นฝนตก
บ่เห็นฝนแล้วก็พาลุยโลด
ข้าวมันสุกเบิดแล้ว มันเกี่ยวบ่ได้นะพี่น้อง
ไปแบบนี้เฮาสิลงเกี่ยวข้าวกันเนาะ เอามาหามเกี่ยวซะนะ ไปย่าง ลงเกี่ยวข้าว
เอาเนี่ย
ลงเกี่ยวข้าวเนาะทุกคน เกี่ยวข้าวมื้อแรก เห็นสิ มันมีแดดเนี่ยกะพ่อเพิ่นเลยพาเกี่ยวซะ เพราะว่าข้าวมันอันน่ะเบิดเลย เกี่ยวไปนำเนาะ พ่อเพิ่นลงเกี่ยวก่อนละ นี่ก็เลยยังบ่ได้เตรียมอิหยังซ้ำ บ่ได้ถุงมือนี่ก็ยังบ่ได้ซื้อ <laughs> ใส่ถุงมือขาด ย่างใส่เกิบคือบ่ถืกเบื้องวะ ใหญ่แล้วกะ
แขนอยู่เฮือนบ่เนาะ
ฮะ ไปเกี่ยวข้าวมื้อแรก อ้าว อ้าว <laughs> นี่ข้าวแถวนี้ก็สุกเบิดแล้วเนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นเกี่ยวอยู่พู้น เกี่ยวนาไฮ่น้อย หลานเพิ่นก็ย่างมานำอีก เบิ่งได้เพิ่นย่างกับพี่น้อง <laughs> กุ๊บ เจ้าคือบ่ถือเอาหมวกเจ้า เจ้าไปถิ่มไว้ในเถียงนะฮะ หมวกผัดบ่เอา โอ้ย เติ้น เติ้น ทาวิเกี่ยวข้าวจะสิแล้วไฮ่หนึ่งเลยเติ้น ทาวิเกี่ยวข้าวสิแล้วไฮ่หนึ่งแล้ว โอ้เนาะ ว้า ข้าวล่ม <laughs> นาไฮ่ใหญ่ก็สุกเรียบร้อยพี่น้อง เกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวมื้อแรกเด้อมื้อนี้ มื้อแรกแล้วก็มื้อต่อๆไปจนแล้ว ยังมีน้ำอยู่เด้อนี่ เออ นั่งอยู่เตียง เอาถุงนี่ บ่ เออ บ่เอาก็ได้ บ่เอาก็ได้ ไผผูก มา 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 มาเกี่ยวข้าว มาเกี่ยว สุกเบิดเลยเนาะพี่น้องทางพวกกัน น้องหาติ นะแม่ <laughs> น้องนะติแม่ นะแม่
น้องก็ลงนะ
มาเกี่ยวกับแม่
อย่ากอหญ้าใส่น้ำ
เนาะพี่น้องเดี๋ยวนี่สิมาเกี่ยวแล้วนะวันนี้ เกี่ยว3คนกับแม่แม่เป็นผู้ชายให้ก็เกี่ยว2คน <laughs> เกี่ยวขาวมือแรก เกี่ยวบ่เป็นซ้ำเพิ่นน่ะ หญ้าก็หลายเนาะ หญ้าหลาย เขาน่ะจนสุกค่ะสุกอย่างนี้นะ หาหวังโป่ง
พ่อก็อยู่แจ้นั่น
คนละแจ้คนละหางว่าพ่อ แม่อันหมวกที่อาดหนาใช่ไหมไปใส่เลย
อยู่แค่นั้นแหละ
อาดบ่ได้ดอกเนาะมุนมัด
ได้เอาครับเด้อนะ เครื่องมันตายยายของหางเลย
กองละ2กรัม
เห็ดกำประดับเอา
เป็นยังกำประดับเนี่ย
เห็ดเป็นกำน้อยๆละมัดละข้างข้างยองไว้เด้ มันจังอันน่ะ หญ้าๆน่ะอย่ากอเด้อ
เจ้าพยายามบอกก้อนอยู่ดอกหาสีไปแล้วนี่
เอากกเข่าได้มัด
บ่ยังสิมาหาภูเขาหมักสาได้นั่นนะ
เอากะเข่าในกำมือหั่นแหล้วมัด
ลมเย็นขนาดเลยอยู่หว่างกกคอใหญ่เนาะ <laughs> มาจากปิว มันวางดีนะเนาะ
ลมขึ้นนะบ่แม่นลมลอง ลมลองคนเบิด
ลมขึ้นแล้วยังบ่ บ่แม่ อ้าวแม่เกี่ยวมาเกี่ยวอันนี้ พอแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจังถ่ายอีก
จำบ่ได้ กันจบ
แล้วซองไห้เลยเนาะพี่น้อง กำลังลงไห้ที่3เนาะ ลมใครแต่บ่แดดปานใดเนาะมื้อนี้ บ่แดดปานใดเนาะมื้อนี้คือแต่ละมื้อมันแดดนี่เนาะ <laughs> แต่ละมื้อฝนตกแบบว่า
ฝนตก
<laughs>
บ่แดดปานใดค่ะ
ลมมีแต่ลมเนาะเย็น เขาจนอยากล่มเบิดเลย ได้ฝาดทางปกติมีฝาดแต่พริกไว้ก็บ่ เขาในน้องน่ะก็สุกเบิดแล้วเนาะแม่ พี่น้อง ลมเย็น เกี่ยวเขากับดำหน้านี่อะไรเมื่อยแม่ ดำหน้าและเมื่อยเนาะแม่มีแต่กบเนาะ
ดำนาจักแล่นลกกะจักแล่น เกี่ยวข้าวก็แล่นมัดแล่นพ้น
บ่งมันลมมาแล้วนี่เนาะ แล้วก็แล้วซ้อมไห้ เนี่ยโคตรสีขาวน่ะเดี๋ยวจะหาที่มาโคตรให้เลย โคตรสีขาวตัวเฮาบอกไป
กดบ่ได้ค่ะ
โอ้ยถุงมือเพิ่นเออ
บ่
เพิ่นไปหลอกเพิ่นไปใหญ่มาเถิกเพิ่นเอามาเถิกไปผูกเพิ่นเนาะ
เป็นดอกยังไปใหญ่งัวเถิกอยู่
ว่าน้อยตัวนั้นมันบ่กินข้าวบ่ โอ้ อะไรลายนาทีเพิ่นเด้ แดดออกเลยพี่น้องบัดนี้
น้ำก็ไปซื้อลงมากินคืออยากกินน้ำนั่นแหละ
น้ำก็ไปซื้อลงมา ใส่กำละ ใส่พอละสองกำเอานะแม่
พอละกำก็ได้ปงยายายไปโลด สุกเต็มท้องนา ทุ่งนา โอ้ยอย่าวางต่ำหลายกว่าพี่มาวางหน้าให้สิ นี่คือแสบตาแท้เนาะ
ฮะ อย่าอยู่จะสีมัน จะสีช่องตาเพิ่นแดง หอนได้ปะนะ แดดออกมาแล้วเนาะ
มากระปูเป็นบ่กระปูคงใหญ่บ่ล่ะ เอา
เฮ้ย อยู่ น้อง กระเป๋า
บอกให้มันอยู่ให้จ้ะ
มันอยู่เห็นสิเอามันน่ะเด้มันคือบ่หนีพาสะแม่มันคือบ่หนีเกี่ยวฮะวะ
โอ้ยกระบหนีบเลยเฮ้ยโอ้ยสิเอากระจับเอาโลด
สิเอาอยู่เลย
มันโค้งใหญ่อยู่
นี่นะ
อ๋อพยา
เฮ้ย น้ำ กระปูนา เอาไปจี่กินมันดูแม่ มันอยากตายเลยแหละเบิ่งมันเนี่ย
มันเสียตาย
<laughs> ไปซะ บ่เอาดอก ปล่อยมันซะ มือทำอิฐ ที่เกี่ยวเขา ข้าวเกี่ยวพอแล้ว โอ้ ขี้ต้มขนาดเลย
ไปได้บาทนี่
ป้า เกิบหัวป่ะแม่
หัวนะใช่คือเกิดไปหัว
เออมันผดไปข้างหลัง
โอ้ย ถอยไปถอยมาคือบ่ดง <laughs> ทกกันหน้า ถอย ถอยไปถอยมา
ยืนอยู่หลังกลางแล้วให้ไปใส่เพลงเอา
จังได้เขาลายไม่จังได้ ต้นเขาลาย ผู้ถ่ายภาพกาย่างออกย่างเข่าอยู่เนอกพี่น้อง <laughs> ถ้าผู้แห้งสุกคัก
นี่ขึ้นมานั่งพักผ่อนพี่น้อง สิขึ้นหากินข้าวแล้วเนาะ กินข้าวเพล เกี่ยวได้แต่สามไฮ่เนาะ สามไฮ่น้อย ไฮ่บ่ใหญ่ปานใด พ่อเพิ่นไปปล่อยงัว นิกก็เกี่ยวกับแม่สองคนเนาะ สิขึ้นหากินข้าวแล้วเนาะบัดนี้ คลิปนี้นิกก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้นิกแหน่เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย